มาดูคืบหน้ากันต่อนะฮะต้องบอกว่าสัปดาห์นี้
อืม
ประเด็นเรื่องของคุณดิวอริสราเนี่ย
ค่ะ
จากจุดเริ่มต้นเรื่องของการยืมทรัพย์สินอะไรต่างๆเนี่ยโอ้มันขยายวงกว้างนะฮะไปเกี่ยวพันกับตัวละครเนี่ยหลายต่อหลายคนด้วยกันนะฮะคุณผู้ชมล่าสุดในขณะคุณกันจอมพลังนะครับก็เจอแอบอ้างชื่อจากคนที่โดนขังในโรงแรมนะฮะว่ามีเอี่ยวเป็นแบ็คเกี่ยวกับข้องกับการค้าอาวุธสงครามนะฮะซึ่งวันนี้ครับคุณผู้ชมที่ช่องสามนะฮะก่อนเข้ารายการโหนกระแสเนี่ยคุณกันจอมพลังบอกว่าทั้งสองฝั่งพูดข้อมูลไม่ตรงกันฝั่งหนึ่งบอกว่ามีการกักขังและทำร้ายส่วนอีกฝั่งบอกว่าไม่ได้กักขังและไม่มีการทำร้ายแต่ประเด็นสาเหตุที่ทำให้คุณกันเนี่ยไม่โอเคเลยเพราะว่ามีหนึ่งในกลุ่มนี้อ้างชื่อคุณกันและภรรยาบอกว่าคุณกันเกี่ยวข้องกับการค้าอาวุธเถื่อนอาวุธสงครามโอ้จุดนี้คุณกันบอกยอมไม่ได้นะฮะยืนยันว่าไม่ได้สนิทกับทางคุณดิวเป็นการส่วนตัวรวมถึงสามีคุณดิวด้วยซึ่งตนเคยเตือนดิวเรื่องของการใช้ชีวิตเกินตัวทำอะไรให้รู้จักประมาณตัวเองและไม่ว่าดิวหรือใครก็ตามถ้าทำให้ตนเสียหายผมเอาเรื่องทุกคนอย่าเอาชื่อผมไปแอบอ้างในเรื่องพิสดารไม่ดีแบบนี้ผมไม่เคยเป็นแบ็คเอาอาวุธสงครามเข้าประเทศให้ใคร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เนี่ยนี่คือสิ่งที่ทางคุณกันย้ำนะฮะแล้วก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะด้านคุณเท็ดดี้นะที่อยู่ในเหตุการณ์วันแรกเปลี่ยนเงินดอลลาร์ปลอมเนี่ยนะฮะบอกว่าสาเหตุที่อ้างชื่อคุณกันเพราะตอนนั้นทางคุณดิวกดดัน ให้หาเงินมาใช้คืน ตนไม่รู้จะทำยังไงอยากได้ความช่วยเหลือจากคุณกันจึงติดต่อไปหาภรรยาคุณกันนะฮะส่วนที่พูดเรื่องค้าอาวุธเถื่อนเนี่ย เพียงแค่ได้ยินมาอีกทีว่าคุณกันสามารถเคลียร์เรื่องค้าอาวุธเถื่อนได้นะฮะและเป็นการพูดคุยสนุกๆไม่ได้จริงจังยอมรับว่าการแลกเปลี่ยนเงินครั้งนี้เป็นสีเทาๆ โดยไปรับงานคนจีนคนหนึ่งนะฮะเอาเงินสามล้านดอลลาร์เข้ามาในไทย แต่ชาญเนี่ยนะชาญนี่คือคนจีนที่บอกด้วยนะฮะอ้างว่าติดที่สถานทูตต้องจ่ายภาษีนะครับเออ สามจุดสอง ล้านจึงหาในทุนว่าจะมีใครบ้าจี้สนใจด้วยไหมซึ่งนายชาญเนี่ยฉลาดใช้กลยุทธ์บอกว่าถ้าไม่มีคนเอาจะตีกล่องกลับประเทศต้นทางแล้วนะยอมรับว่าโลภนะฮะแต่ก็รู้สึกแปลกๆเรื่องเรทราคาที่ห่างกันมากซึ่งสุดท้ายแล้วได้ดอลลาร์ปลอมฮะ
ถามตรงๆว่าตรงเนี้ยเป็นแก๊งต้มตุ๋นไหม
อืม
ไม่ไม่ครับพี่
ฮะ
เพราะนี่ก็ได้นี่ไม่ได้เป็นแกงต้มตุ๋นอะไรเลย
ไม่แก๊งต้มตุ๋นแต่มันมันทุกอย่างมันกลายเป็นปลอมหมดเลยอ่ะ
ใช่
อืม
คือเราไม่ได้อยากจะได้ของปลอมครับพี่เราแต่เราต้องการตรวจสอบ
แต่มีการอ้างชื่อคุณของคุณกันอะไรหมดทุกอย่างเลยโดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่ คือคือ
อืม
พี่กันเนี่ยเป็นเรื่องตอนหลังแล้วคุณกันคือคือตอนหลังแล้วที่มันเกิดปัญหา
เข้าใจกำลัง
เราก็เลยให้คือจะให้พี่เขามาช่วยคุยกับคุณดิวเท่านั้นเองใช่ฮะ
ทำไมตอนได้เงินไม่จะทำเงินกันไม่เห็นทักมาบอกผมเลยแต่เวลาตอนนี้มีเกิดปัญหาแล้วจะทักไหมผมไปเคลียร์ตังค์อย่างเงี้ย
ใช่
มันประหลาดไหมเคยเอาชื่อผมไปใช้เคสอื่นไหมผมถามจริง
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่เคยเลย
ไม่ได้ใช้เลยครับพี่
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันนะฮะทางคุณโอ๊ตคุณโอ๊ตเนี่ยคือเป็นกาดนะฮะกาดที่เขายอมรับบอกว่าคุณดิวอริสราเนี่ยว่าจ้างให้รักษาความปลอดภัยบุคคลห้าคนในการเอาเงิน สามจุดสอง ล้านบาทไปแลกรับสามล้านดอลลาร์เนี่ยนะฮะซึ่งตนได้ค่าจ้างเป็นรายเดือนนะส่วนกาดที่เหลือเป็นรายวัน สองพัน บาทด้วยกันนอกจากนี้ยังมีการพูดอีกหลายประเด็นนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังกันหน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้รับมอบหมายเนี่ยให้ไปโปรเทคเรื่องเงิน
อืม
ในเรื่องของ สี่ห้า คนเนี่ยมันเป็นเรื่องของวันแรกครับเพราะว่าเป็นเรื่องของการที่เขาจะทำธุรกรรมกันนะครับคุณดิวก็เลยมอบหมายให้บอกว่าเออจัดคนมาดูแลหน่อยเพราะเงินมันเป็นจำนวนเยอะให้มาโปรเทคเรื่องตัวเงินเท่านั้น
มีการบอกไหมว่าถ้าสมมติเงินไม่คืนคุณถูกชกคุณถูก
ไม่ได้กลับบ้าน
โอ้โห
ซัดคุณ
ไม่มีครับไม่มีผมพูดการันตีได้เลยว่ามันผมไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นอยู่แล้วหน้าที่ position ของผมมันอยู่ในจุดของคำว่าเป็นคนที่ต้องรอปภเขาอ่ะมันไม่ใช่ผมไม่ใช่คนร้อยละยี่อ่ะไม่ใช่ต้องมีหน้าที่ไปทวงถามเรื่องเงินเขาและอีกอย่างหนึ่งคือแค่ผมมาดูแลแค่มามอนิเตอร์เนี่ยผมพูดผมเรียนตรงๆนะมันมันแทบมันจะไม่หน้าที่ของผมแล้วอ่ะมันจะแทบไม่ใช่หน้าที่อยู่แล้วแค่เขาสั่งมาให้ดูเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเห็นใจคนที่เขาไปหาเงินมาคืนเขาอ่ะใช่ไหมมันจะไปจะไปจะไปเออเราเข้าใจเว้ยว่ามันเงินมันสูญเสียถ้าผมเป็นคนกลางถูกไหมครับผมมองว่าเออเขาก็เป็นคนสูญเสียแล้วผมจะต้องไปขู่เข็นเขาให้เฮ้ยคุณจะต้องคืนเงินเฮ้ยงั้นคุณตายแน่ถ้าคุณไม่คืนเงินคุณผมห้ามคุณออกอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่สิทธิ์ของผมที่ผมจะต้องทำเลย
อืมนี่แหละค่ะโอ๊ตนี่ก็ยืนยันบอกไม่มีการจับขังไม่มีการพกปืน
ครับ อืมอืม
ใช่ไหมคะแล้วก็มีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอขณะที่มีการชนแก้วแชมเปญด้วยนะคะความเคลื่อนไหวของดิวอริสราค่ะคุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยดิวอริสราก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วตอนบ่ายสามโมงกับอีกสิบเก้านาทีนะคะเป็นการโพสต์บอกว่าในวันนี้เรื่องจริงเนี่ยขอยอมรับผิดทั้งหมดนี่ค่ะคุณผู้ชมในโพสต์นี้นะคะแล้วเรื่องไหนไม่จริงก็ต้องขอความเป็นธรรมด้วยดิวอริสราบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยออกมาตอบโต้อะไรเลยกับสื่อและเพจต่างๆแล้วก็คนที่คอมเมนต์ด่าว่าและดิวและครอบครัวอย่างรุนแรงเลยสักครั้งหนึ่งนะคะอยากจะพูดตรงนี้ก็คือขอพี่ๆสื่อและเพจต่างๆขอให้ความเป็นธรรมกับดิวและครอบครัวด้วยแล้วก็ไม่ขอโทษขอไม่โกรธโทษใครเพราะว่าตัวเองเนี่ยผิดเองขอความเป็นธรรมแล้วจะเห็นว่ามีเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะคะดิวพูดถึงนะคะแล้วก็บอกว่าขอขอบคุณมากๆที่เพจอีซ้อขยี้ข่าวออกมาขอโทษจากการนำเสนอข่าวที่ผิดพลาดและทำให้ประชาชนรับรู้ข้อมูลจริงแล้วในตอนนี้อยากจะบอกพี่ๆนักข่าวหรือเพจต่างๆว่าหนูไม่โกรธพี่เลยไม่ว่าพี่จะเขียนอย่างไรแต่เรื่องที่หนูผิดมันคือตัวหนูอย่าดึงเซฟคือเซบาสเตียนสามีเนี่ยนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะไม่เคยทำอะไรผิดต่อใครอย่าซ้ำเติมหนูจากเรื่องไม่จริงอย่าดึงคนที่ไม่เกี่ยวมาทำร้ายหรือโจมตีเขาเลย
ครับ อืม ครับ อือฮึ ครับ
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะคะที่ได้มีการโพสต์ล่าสุดเนี่ยค่ะอะไรที่ผิดก็จะรับผิดชอบจะแก้ไขให้ทุกอย่างอย่างดีที่สุดและอยากจะขอโทษอีกครั้งที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีผิดพลาดและทำให้หลายคนผิดหวังก็บอกว่าจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข และขอโทษจากใจจริงๆเนี่ยค่ะโพสต์เมื่อตอน
อืม
สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาที
ครับ
นะคะ
นะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะ
อืม
นะจำกันได้ก็คือกรณีที่ทางสามีคุณดิวเนี่ยนะฮะ
อืม
ได้เขาไปเช็คใน Instagram อะแล้วปรากฏว่าเอ๊ะทำไมรูป
อ่า ใช่
เกลี้ยงเลยใช่ไหม
ค่ะลบรูปออกไปหมดเลยรูปคู่อืม
ใช่ซึ่งล่าสุดใช่ใช่ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาก็มีการแจ้งแล้วนะฮะว่ามันเป็นการซ่อนเอาไว้นะฮะเพื่อความเป็นส่วนตัวนะพร้อมกับยืนยันไม่เกี่ยวธุรกิจผิดกฎหมายนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคือคุณเซฟหรือคุณเซบาสเตียนเนี่ยนะฮะได้มีการโพสต์
ค่ะ
Instagram Story เป็นภาษาอังกฤษนะหลายบรรทัดนะฮะสรุปใจความก็คือประมาณว่าใน Instagram เนี่ย ไม่ได้โพสต์อะไรเลยมาสองปีครึ่งนะไม่มีอะไรต้องปิดบังตนเองไม่ได้ลบโพสต์ใน Instagram ยังคงเก็บภาพทั้งหมดไว้นะฮะอย่างถาวรแต่ว่าตั้งค่าคือซ่อนโพสต์เอาไว้เพราะรู้สึกเบื่อหน่ายกับเนี่ยการเห็นภาพลูกที่ถูกนำไปเสนอข่าวเพราะความจริงแล้วเนี่ยเขารักความเป็นส่วนตัวมากนะฮะยกเว้นทางคุณดิวก็รู้สึกไม่ปลอดภัยกับการใช้
อืม อืม
Instagram เนื่องจากถูกนำภาพไปใช้สร้างข่าวปลอมโยงกับพนันออนไลน์นะครับโยงเกี่ยวกับการค้าอาวุธซึ่งไม่เป็นความจริงเลยและจะไม่ทนอีกต่อไปนะฮะตนเองไม่ได้ร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากพ่อและแม่ตัวเองทำงานหนักมาตลอดชีวิตนะฮะในส่วนของทางคุณดิวเชื่อว่าตอนนี้คุณดิวทำสิ่งที่ถูกต้องคือผิดก็ยอมรับผิดนะฮะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นและเชื่อว่าคุณดิวนั้นไม่เคยตั้งใจจะทำร้ายใคร
ค่ะ
นะครับอ่านี่นี่คือเนื้อหานะฮะ
ยาวเลยค่ะ
ยาวเลย
นะคะ
นะครับใจความก็ประมาณนี้ นอกจากนี้ครับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวถ้าคุณผู้ชมจำได้คืออดีตคู่กรณีของทางคุณดิวเนี่ยก็คือนักร้องสาวคุณซีแนมนะฮะซีแนม
ใช่
เอ เอฟ ใช่ไหม
ค่ะ
ที่เคยมีเรื่องฟ้องร้องกับคุณดิวตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะฮะ
อืม
ได้ออกมาโพสต์อโหสิกรรม ให้กับเรื่องที่เคยเกิดขึ้นคุณซีแนมเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวว่าตอนนั้นเธอถูกคุณดิวชวนให้ลงทุนก็คือทำร้านเล็บที่ทองทองหล่อนะฮะแล้วปรากฏว่าไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้
อืม
เธอโพสต์ทวงเงินคืนเพราะว่าจะเอาไปรักษาพ่อที่ป่วยติดเตียงปรากฏว่าคุณดิวเรียกทนายมาฟ้องจนต้องไปไกล่เกลี่ยที่ศาลท้ายที่สุดเนี่ยได้เงินมานะฮะก็ไม่ครบตามที่เคยตกลงแถมเธอยังโดนทัวร์ลงโดนแซะว่าเป็นคนหิวเงินจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า วันนี้อโหสิกรรมให้แล้วฮะ
อโหสิกรรมแล้วค่ะ คือจริงๆเนี่ยหนูกับเขาเนี่ยในเรื่องของความที่โกรธแค้นหรืออะไรเนี่ยไม่ได้มี แต่แนมเนี่ยมีผลกระทบจากเรื่องราวในวันนั้น มันส่งผลทำให้แบบมาจนถึงวันนี้ในเรื่องของสภาพจิตใจ และเราถูกไล่ออกจากงานโดยที่เราไม่ผิดอ่ะ มันก็ช็อกไปเลย แล้วตอนนั้นน่ะแนมต้องใช้เงินเหมือนกันเพราะว่าคุณพ่อป่วยติดเตียง
แล้วก็หนูเป็นซึมเศร้าด้วยรักษาแบบ
ใช่รักษามาสี่ปีอะค่ะ เพื่อนรอบตัวเพื่อนๆดาราที่สนิทกันมากๆ หรือคุณแม่จะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าในวันที่เขาผิดแล้วเขาแบบรู้แล้วอ่ะก็อย่าข้ามเขาจริง ๆ ควรจะให้โอกาสเขาได้หาโอกาสมาแบบ แก้แก้ไขความผิด
นี่ครับคุณผู้ชมมาเรื่องราวทั้งหมดนะฮะที่เกี่ยวข้องกับประเด็นคุณดิวนี่โหนี่ก็วันศุกร์แล้วนะ
ค่ะ อืม ใช่
นะครับก็ทั้งสัปดาห์เลยนะ
ครองพื้นที่ข่าวแทบจะทั้งสัปดาห์เลยค่ะนะคะ
อืม นะครับอ่ะคุณ